สวัสดีค่ะพี่น้องชาวคริสตจักรพระโขนงที่รักทุกคนนะคะ ขอต้อนรับสู่บทเรียนรวีของทางคริสตจักรที่จัดทำขึ้นในบทเรียนเจ้าสาวของพระคริสต์เติบโตขึ้นในความสนิทสนมกับพระเจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าพี่น้องคงสบายดีกันนะคะ จากครั้งที่แล้วอาจารย์อิสราได้แบ่งปันในตอนที่สี่พระเจ้าองค์เจ้าบ่าว จากมุมมองในพันธสัญญาเดิม จากปฐมกาลพระเจ้าทรงมีแผนการที่จะรื้อฟื้นเจ้าสาวสำหรับพระบุตร โดยการสร้างอาดัมและเอวาตามพระฉายของพระองค์ และได้ออกแบบจิตวิญญาณของมนุษย์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่มีจิตวิญญาณเดียวกันกับพระเจ้า และสามารถเชื่อมต่อพระองค์ได้ทั้งความคิดอารมณ์และการตัดสินใจ จากนั้นได้ให้ภาพของผู้หญิงสี่คนในพระคัมภีร์เดิมที่มีภาพของการเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ คนแรกคือเอวา เธอเป็นคู่ประถมที่เหมาะสมเกี่ยวกับพระเจ้าในความใกล้ชิดสนิทสนมที่ปราศจากความละอาย คนที่สองคือเรเบคา เธอเป็นภาพของเจ้าสาวที่เต็มไปด้วยหัวใจที่ยอมเชื่อฟังและยอมรับใช้ และการตอบสนองที่ฟุ่มเฟือยแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า คนที่สามนางรูธ เธอเป็นภาพของเจ้าสาวที่ถูกยกขึ้นท่ามกลางคนต่างชาติ เธอเป็นคนหนึ่งที่ละทิ้งทั้งหมด และเธออุทิศตัวให้กับนาโอมี และพระเจ้าแห่งอิสราเอล คนที่สี่คือเอสเธอร์ เป็นภาพของเจ้าสาวที่ปกครองด้วยสิทธิอำนาจ และมีชัยชนะเหนือศัตรู เธอเป็นแบบอย่างของความกล้าหาญที่พร้อมจะเสี่ยงตาย ยืนหยัดเพื่อพระเจ้าและผู้คนของเธอ และยังให้ภาพที่องค์เจ้าบ่าวได้มั่นหมายอิสราเอลสำหรับพระเจ้าในถิ่นทุรกันดารผ่านโมเสสและผู้เผยพระวจนะเยเรมี สำหรับวันนี้เราจะมาต่อกันในตอนที่สี่นะคะ ในพระเจ้าองค์เจ้าบ่าว ในมุมมองพันธสัญญาเดิม พี่น้องลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะคะ ว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเรา เราจะรู้สึกอย่างไร วันนี้เราจะมาศึกษาในพระคัมภีร์โฮเชยากันนะคะ พี่น้องสามารถที่จะเปิดพระคัมภีร์โฮเชยาไปพร้อมๆกันได้ในโฮเชยาบทที่หนึ่งถึงสามนะคะ โฮเชยาเป็นผู้เผยพระวจนะคนแรกที่ป่าวประกาศว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าหรือองค์พระเยซูคริสต์เป็นองค์เจ้าบ่าว โฮเชยาบทที่หนึ่งข้อสองเมื่อพระยาเวตรัสทางโฮเชยาเป็นครั้งแรกนั้น พระยาเวตรัสกับโฮเชยาว่าไปสิไปรับหญิงเจ้าชู้มาเป็นภรรยา และเกิดลูกชู้กับนาง เพราะว่าแผ่นดินนี้เล่นชู้อย่างยิ่ง โดยการละทิ้งพระยาเว จากพระธรรมตอนนี้พระเจ้าทรงมีพระดำรัสสั่งให้โฮเชยาไปแต่งงานกับหญิงโสเภณี องค์พระผู้เป็นเจ้าต้องการให้โฮเชยารู้สึกเจ็บปวดในการสมรส เพื่อจะเข้าใจภาพของการเผยพระวจนะถึงความเจ็บปวดของพระเจ้าในความสัมพันธ์ที่พระองค์มีกับอิสราเอล สิ่งนี้เป็นประสบการณ์ที่ยากลำบากในชีวิตที่เกิดขึ้นกับโฮเชยา ในการเป็นผู้เผยพระวจนะในครั้งแรก เพื่อรู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นดุจองค์เจ้าบ่าว และการเปิดเผยสำแดงนี้ทำให้เราเห็นถึงบริบทและภาพของพระเจ้าจะพิพากษาอิสราเอล โฮเชยาเริ่มต้นการเผยพระวจนะที่อาณาจักรเหนือของอิสราเอล ในราวปี เจ็ดร้อยหกสิบ ก่อนคริสตศักราช อยู่ในช่วงที่แผ่นดินกำลังมีความเจริญรุ่งเรือง โฮเชยาเผยพระวจนะอยู่ สี่สิบ ปี ท่านเรียกให้อิสราเอลกลับใจก่อนชาวอัสซีเรียจะบุกในปีก่อนคริสตศักราช เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด พระเจ้าทรงเปรียบเทียบภรรยาที่ไม่สัตย์ซื่อของโฮเชยา เหมือนกับชนชาติอิสราเอล ในช่วงเวลาของความเจ็บปวดในยุคสุดท้าย อิสราเอลจะสารภาพว่า ฉันจะไปหาสามีคนแรกคือองค์พระผู้เป็นเจ้าของฉัน เพราะแต่ก่อนนั้นฐานะฉันยังดีกว่าเดี๋ยวนี้ ซึ่งเป็นคำพูดของภรรยาของโฮเชยา จากโฮเชยาบทที่สองข้อหกถึงเจ็ด เพราะเหตุนี้เราจะเอาหนามสุมทางของนาง เราจะสร้างกำแพงกั้นนางไว้ เพื่อมิให้นางหาวิถีของนางพบ นางจะไปตามบรรดาคนรักของนาง แต่ก็จะตามไม่ทัน นางจะเที่ยวเสาะหาเขาทั้งหลาย แต่นางก็จะไม่พบเขา แต่นางจะว่าฉันจะไปหาสามีคนแรกของฉัน เพราะแต่ก่อนนั้นฐานะของฉันดีกว่าเดี๋ยวนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญาว่าจะเกลี้ยกล่อมอิสราเอลให้หันกลับมาหาพระองค์ โดยพระเมตตาและความงามของพระองค์ อิสราเอลจะยอมรับพระเยซูเป็นพระเมสสยาและเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเขา จากโฮเชยาบทที่สองข้อสิบสี่ถึงสิบหกได้กล่าวว่า ดูเถิดเหตุนี้เราจะเกลี้ยกล่อมนาง พานางเข้าไปในถิ่นทุรกันดารและปลอบใจนาง เราจะให้นางมีสวนองุ่นที่นั่น กระทำให้หุบเขาอาโคเป็นประตูแห่งความหวัง แล้วนางจะตอบอย่างสมัยเมื่อนางยังสาวอยู่ ดังในสมัยเมื่อนางออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ พระเจ้าตรัสว่าในวันนั้นจะเรียกเราว่าสามีของฉัน เจ้าจะไม่เรียกเราว่าพระบาอัลของฉันอีกต่อไป ในการมั่นหมายกับคนของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้าจะผูกพันอย่างมุ่งมั่นตั้งใจ และจะให้หมดทั้งหัวใจแก่พวกเขา และพระองค์ก็จะให้แก่พวกเราทุกคนด้วยเช่นกัน โฮเชยาบทที่สองข้อสิบเก้าถึงยี่สิบ เราจะมั่นเจ้าไว้สำหรับเราเป็นนิจ เออ เราจะมั่นเจ้าไว้ด้วยความชอบธรรม ความยุติธรรม ความรักมั่นคง และความกรุณา เราจะมั่นเจ้าไว้สำหรับเราด้วยความสัตย์ซื่อ และเจ้าจะรู้จักพระเจ้า จากพระธรรมตอนนี้ เราจะสังเกตถึงสี่คำใหญ่ๆ ดังนี้ ความชอบธรรมหมายถึงวิธีการทั้งหมดของพระองค์ แรงจูงใจเป็นผลมาจากความชอบธรรมของพระองค์ที่มีมากมาย ความยุติธรรม หมายถึงพระองค์ทรงปลุกคนของพระองค์ด้วยการลงวินัยแห่งแผ่นดินสวรรค์ ซึ่งเต็มไปด้วยความเข้มงวด แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความกรุณา จะไม่มีความอยุติธรรมในการนำของพระองค์ พระเจ้าจะไม่กดดันเราที่จะเชิญพระองค์เข้ามาในชีวิตของเรา อันที่สามความรักมั่นคง หมายถึงพระองค์จะทรงทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มีต่อคนของพระองค์ และสุดท้ายความสัตย์ซื่อ หมายถึงพระองค์จะทำพระสัญญาของพระองค์ให้สำเร็จ พระองค์จะเป็นสามี ที่ไว้ใจได้ของเรา
โฮเชยาอธิบายว่า พระเยซูมีของขวัญสำหรับเจ้าสาวของพระองค์ พระองค์จะทรงรื้อฟื้นสรรพสิ่งที่อยู่ในโลก ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ พืช ต้นไม้ บรรยากาศ เกษตรกรรม จะทำให้สภาพเหมือนสวนเอเดน และการสงครามจะสิ้นสุดลง ในโฮเชยาบทที่สองข้อสิบแปด ได้กล่าวไว้ว่า ในเวลานั้นเราจะทำพันธสัญญากับสัตว์ในป่า กับนกบนฟ้าและสัตว์เลื้อยคลานบนแผ่นดิน เพื่อพวกเขา เราจะทำลายคันธนู ดาบ และสงครามจากแผ่นดิน และเราจะทำให้เขานอนลงอย่างปลอดภัย
จากโฮเชยาบทที่สามข้อหนึ่งถึงห้าพี่น้องสามารถเปิดอ่านได้ซึ่งเป็นความรักที่พระเจ้าทรงสำแดงต่อชนชาติอิสราเอลและพระเจ้าทรงสำแดงต่อเราด้วยเช่นกันที่เป็นคนบาป และจากเนื้อหาในพระคัมภีร์เดิมตอนอื่นๆจากพระธรรมเอเสเคียลได้บรรยายถึงอิสราเอลเช่นกันว่าเป็นภรรยาที่นอกใจ พี่น้องสามารถใช้เวลาอ่านพระคัมภีร์เอเสเคียลได้ใคร่ครวญเป็นการส่วนตัวได้พระคัมภีร์เอเสเคียลจะเปิดเผยสำแดงถึงภาพของอิสราเอลที่นอกใจองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นกัน แต่ในพระธรรมบทเพลงโซโลมอนและสดุดีได้ให้ภาพเจ้าสาวในยุคสุดท้ายที่แตกต่างออกไป ในบทเพลงโซโลมอนในบทที่สี่ข้อเก้าถึงสิบ จะให้ภาพถึงเจ้าสาวที่อุทิศตัวให้กับองค์เจ้าบ่าวเพื่อที่จะมัดใจองค์เจ้าบ่าว ซาโลมอนบทที่สี่ข้อเก้าถึงสิบ น้องจ๋าน้องได้มัดหัวใจของพี่ไว้แล้วล่ะเจ้าสาวของฉันเอ๋ยเธอได้มัดหัวใจของฉันไว้ด้วยการชายตาเพียงแวบเดียว ด้วยสร้อยคอเส้นเดียวของเธอ น้องของฉันจ๊ะ เจ้าสาวของฉันจ๋าความรักของเธอแสนหวานเหลือเกินความรักของเธอนั้นวิเศษกว่าเหล้าองุ่นและกลิ่นน้ำมันของเธอก็หอมกว่าเครื่องหอมทั้งหลายและจากบทเพลงโซโลมอนบทที่หกข้อสี่ถึงห้าที่รักของฉันเอ๋ยเธอช่างสวยงามประหนึ่งกรุงทีลาซาและงามวิไลดังกรุงเยรูซาเล็มเธอน่าเกรงขามดังกองทัพมีธงประจำขอละสายตาของเธอไปจากฉันเถอะ เพราะว่ามันทำให้ฉันตื่นเต้นผมของเธอดุจฝูงแพะที่เคลื่อนลงมาตามเนินลาดภูเขากิเลอาด องค์กษัตริย์หรือองค์เจ้าบ่าวของเราทรงปรารถนาเจ้าสาวที่มีความงดงาม มีความรักที่อุทิศตัวอย่างเสียสละ พระองค์ไม่ต้องการได้อะไรมาด้วยการบีบบังคับ ต้องมาจากความรักที่อุทิศตัวด้วยความสมัครใจของเรา จากสดุดีบทที่ สี่สิบห้า ข้อ สิบถึงสิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ว่า ราชธิดาเอ๋ยจงฟัง จงพิเคราะห์ และจงเอียงหูของพระนางมา จงลืมชนชาติของพระนาง และบ้านพระราชบิดาของพระนางเสีย และพระราชาจะทรงปรารถนาความงามของพระนาง เนื่องจากพระองค์ทรงเป็นเจ้านายของพระนาง จงโน้มตัวลงคำนับพระองค์เถิด
และในวาระสุดท้าย อิสราเอลจะได้รับการเปิดเผยสำแดง องค์พระเยซูคริสต์ในฐานะ องค์เจ้าบ่าว องค์จอมกษัตริย์ และเราเองก็เช่นกันก็จะได้รับการเปิดเผยสำแดงอย่างนั้นเช่นเดียวกัน เราจะเดินในเสรีภาพปราศจากความกลัวและความละอาย พื้นฐานมาจากการมองเห็นองค์พระเยซูคริสต์เป็นองค์เจ้าบ่าวของเรา จากอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสี่ ข้อ สี่ถึงห้า อย่ากลัวเลย เพราะเจ้าจะไม่ต้องอับอาย อย่าอดสูเลย เพราะเจ้าจะไม่ต้องละอาย เพราะเจ้าจะลืมความขายหน้าในวัยสาวของเจ้า และเจ้าจะไม่จดจำความอายในการเป็นม่ายของเจ้าอีก เพราะพระผู้สร้างเจ้าเป็นสามีเจ้า พระนามของพระองค์คือพระยาเวห์จอมทัพ และองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอลเป็นผู้ไถ่ของเจ้า เขาจะเรียกพระองค์ว่าพระเจ้าของสากลโลก
พระองค์จะเปิดเผยพระองค์ในฐานะทรงเป็นพระเจ้าจอมโยธา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งนักรบ และเป็นพระเจ้าของโลกนี้ พระองค์ทรงอยู่เหนือธรรมชาติ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจ เป็นสิ่งใหม่สำหรับอิสราเอล ที่จะเห็นพระเจ้าที่อยู่เหนือธรรมชาติ ผู้เต็มไปด้วยฤทธิ์อำนาจในฐานะพระเจ้าองค์เจ้าบ่าว ผู้เต็มไปด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าที่อยากจะมีความสัมพันธ์กับคนของพระองค์ ภาพขององค์เจ้าบ่าว จะบรรยายถึงองค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นผู้ใด และพระลักษณะของพระองค์นั้นเป็นอย่างไร ในความเป็นธรรมชาติและความเป็นบุคคล ในฐานะของพระองค์คือองค์เจ้าบ่าว และหน้าที่ของพระองค์คือองค์จอมกษัตริย์ที่ปกครองโลกนี้
และพวกเราผู้เชื่อผู้ที่ได้รับการไถ่ไว้แล้วจะได้รับชื่อใหม่จากองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเป็นปรีในคนของพระองค์ จากอิสยาห์บทที่ หกสิบสอง ข้อ สี่ถึงเจ็ด เราจะได้ภาพแห่งการเปิดเผยสำแดงถึงองค์เจ้าบ่าว เป็นแก่นและหัวใจในการสถาปนาในการนมัสการและการอธิษฐานแบบทั้งวันทั้งคืน อิสยาห์บทที่ หกสิบสอง ข้อ สี่ถึงเจ็ด กล่าวไว้ว่า
ท่านจะไม่ถูกเรียกว่าผู้ถูกทอดทิ้งอีกต่อไป และแผ่นดินของท่านจะไม่ถูกเรียกว่าที่ทิ้งร้างอีกต่อไป แต่คนเขาจะเรียกท่านว่าความปิติยินดีของเราอยู่ในเธอ และเรียกแผ่นดินของท่านว่าแต่งงานแล้ว เพราะพระยาเวห์ทรงปิติยินดีในท่าน และแผ่นดินของท่านจะแต่งงาน เพราะชายหนุ่มแต่งงานกับหญิงพรหมจารีอย่างไร บุตรชายทั้งหลายของท่านจะแต่งงานกับท่านอย่างนั้น และเจ้าบ่าวเปรมปรีในเจ้าสาวอย่างไร พระเจ้าของท่านจะเปรมปรีในท่านอย่างนั้น โอเยรูซาเล็มเอ๋ยบนกำแพงของท่านนั้น ข้าพเจ้าตั้งพวกคนยามไว้ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน เขาทั้งหลายจะไม่ระงับเสียงเลย พวกท่านผู้คอยเตือนความทรงจำของพระยาเวห์จะต้องไม่หยุดพัก และอย่าให้พระองค์หยุดพัก จนกว่าพระองค์จะสถาปนาและทำให้กรุงเยรูซาเล็มเป็นที่สรรเสริญในแผ่นดินโลก เราจะได้ชื่อใหม่ตามนี้ เราสามารถใส่ชื่อของเราในพระธรรมอิสยาห์ตอนนี้ได้ เพื่อเป็นการป่าวประกาศความจริงว่า เราไม่ได้เป็นผู้ที่ถูกทิ้งร้างอีกต่อไป แต่เราจะเป็นผู้ที่แต่งงานแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ หวังว่าการศึกษาพระคัมภีร์ในครั้งนี้จะช่วยพี่น้องมากขึ้น เราจะได้รับการเปิดเผยสำแดงที่มากขึ้นในทุกๆวัน ผ่านการอ่านพระคัมภีร์ในการอธิษฐาน อยากให้พี่น้องมีโอกาสใช้เวลาส่วนตัวในทุกๆวันกันนะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ